สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา บอกเทคนิคการเก็บ KD นะครับ เทคนิคการเก็บ KD เนี่ย มันก็ต้อง เล่นแมปเล็ก คนน้อยๆ จะได้เจอกันเยอะๆ จะได้ยิงเยอะๆครับ ที่จริงฝีมือไม่ต้องเก่งก็เล่นได้นะครับ แค่ ซุ่มดัก ประมาณว่า สักครู่นะครับ มีคนไหมเนี่ย เพิ่งลงเลย ประมาณว่า ไม่ต้องบู๊มาก เน้นหลอย พอเขามันมีจังหวะก็ เข้าไปยิงเขานะ พาไปหนึ่ง พยายามฟังเสียงว่าเขาอยู่ชั้นไหนนะครับ แล้วพยายามอย่าโดนลุม พยายามซ่อน หรือว่าได้ยินเสียงตัวเดียวก็ เดินวิ่งเข้าไปเลยครับ แต่ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแบบไม่ได้ดูนะครับ ต้องแอบส่อง เนี่ย ถ้าลงที่คนเยอะๆบอทจะมาเยอะครับ แล้วก็ เล่นเก็บบอท เพิ่ม ได้3ตัวแล้ว ไว้ และอันนี้เป็นช็อตของการไม่ดูนะครับ ก็จะเกือบตายอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นถ้าลงตรงนี้นะครับ ก็จะชั้น2หลังกระถางต้นไม้ห้องด้าน ขึ้นไปอยู่ด้านซ้ายครับ หลังกระถางต้นไม้นั้นจะดักได้ดีมากแต่ระวังโดนระเบิดครับ นี่เสียงเดินตอนนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ชั้น2กระดาษฟ้านะครับ แล้วก็หาอ้อมขึ้นไป ถ้าที่ลงเยอะๆเราก็ ยืนนิ่งๆเก็บปืน ดักอยู่สักห้องหนึ่งก็ได้ครับ รอเขาเดินเข้ามาดีกว่า ถ้าออกไปจะเสี่ยงตายมากครับ อันนี้น่าจะลงแค่ตี้เดียวเองมั้งครับ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่เหลือเยอะอยู่ พยายามส่องแอบดู วิวดูแบบว่าเขาอยู่ตรงไหนอะครับ อย่างเช่นเขาอยู่ตรงนี้ ตรงบันไดนะครับ ก็ ปาระเบิด นี่คือเขาวิ่งจะ ทำให้ผมโลกอะครับ นะครับ รอเขาเดินมานะครับ ยังไงเขามีเยอะกว่าเขาต้องเดินมาแน่นอน ร้อย แล้วก็ถอยมาอยู่ที่กำบังแล้วก็ รีโหลดให้เรียบร้อยครับ แอบไปยิงเรียบร้อย พยายามโยกตอนยิงนะครับ แล้วก็ เป้าให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ โยกแค่ตัวพอ แล้วก็ลองปาระเบิดเช็คดูก่อนว่ามีใครแอบดักตรงที่ผมบอกไหมครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่โดนหรืออาจจะไม่มีครับ เล่นไปยิงไปก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เล่นไปยิงไปคืออะไรวะ เล่นไปพูดไปก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย มีคนลงมาใหม่แล้วครับ เนี่ยพยายามวิวดูนะครับ อย่างนี้มีเสียงแบบข้างนอกนะครับ จะเข้ามาเนี่ย ก็ เฝ้ารอแล้วยิงเลยครับ เขาเปิดประตูมาจะไม่ค่อยได้ดูนะครับ มาวนวิวไม่ได้ ถ้าเรายิงนิ่งเขาก็จะไม่รู้ครับ แต่ถ้าอย่างนี้เขาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็พยายามเดินล่อไปนู่นไปนี่นะครับ แล้วก็พยายามขึ้นไป เนี่ย ก็ก่อนขึ้นก็วิวดูหรือก้มลงก่อนก็ได้ครับ เขาจะยิงไม่ได้ นี่ครับ ก็ปาระเบิดไปก่อน แล้วก็ สแนปยิงเอาครับ รอเขาขึ้นมา ปืดเรียบร้อยครับ เขาน่าจะโดนระเบิดไปนิดนึงนะ หรือเปล่า ทำไมตายง่าย แล้วก็มีอยู่บนหัวเราหนึ่งตัว แล้วก็ เสียงข้างนอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็รอ เดี๋ยวเขาน่าจะมาพร้อมเพื่อนนะครับ จะจับจุดไม่ค่อยได้แต่ ได้แหละถ้าฟังใส่หูฟังอ่ะ นี่ครับเขามองไม่เห็นนะครับ รอยครับ พยายามดูตัวอยู่ไหน แล้วก็ถ้าจะวิ่งออกมาก็ยิงดักไปก่อนนะครับ ถ้าสมมุติเขาขึ้นมาเราจะได้เปิดก่อน แล้วก็เดินเก็บของใจเย็นๆนะครับ แล้วก็รอดักเหมือนเดิม ถ้าเป็นแค่บอทก็โอเคครับ เรายิงได้เลย เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถือ M150 ปืน100 นัดครับ แล้วก็ อย่างนี้ตกใจนะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าเขาจะอยู่หน้าตู้ ปรับน้ำรอระเบิดนะครับ ให้เขาเห็นผมแล้ว เดี๋ยวเขาต้องขึ้นมา แล้วก็ผมลงไปครับ เขาขึ้นมาครับ พยายาม ที่กำบังนะครับ เขาจะได้โลก ยังล้มอยู่เลย พยายามเล่นขอบวงแล้วก็มองดูรอบๆนะครับ แมปเล็กมันโดนยิงง่ายนะครับ พอได้ยินเสียงปืนเขายิงกัน แล้วก็เดินไปครับ มีมาตัวหนึ่งอยู่ใต้เนินนะครับ เราก็ ดูแล้วก็ ยิงได้เลย อันนี้เป็นบอท เยอะมาก สบาย นี่ครับ มันก็จะได้ 13 คิวแล้วอย่างนี้ก็ KD ก็พุ่งนะครับ กรีดยิงไม่โดนเลยครับ เราก็ต้องย้ายที่นะครับ เพราะว่าเขารู้ตำแหน่งเราแล้ว ตอนวิ่งก็ระวังนะครับ แบบต้องวิ่งแบบเขาวิวมองไม่เห็นนะครับ เลาะๆไปเรื่อยๆ อย่างนี้เหลือ 4 ตัวแล้วเล่นง่ายนะครับ พยายามมองรอบๆนะครับ ว่ามีไหมแล้วค่อย วิ่งไปแล้วก็หาจุดซุ่มแล้วก็ดักยิงเหมือนเดิมนะครับ เป็นการเล่นแบบเซฟๆครับ ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขาหายไปไหนไม่รู้ครับ พยายามเดินแล้วก็วิวดูรอบๆนะครับ เพราะวงยังใหญ่อยู่ พยายามเล่นขอบไปเรื่อยๆนะครับ เราเห็นก่อน เกือบไปแล้ว เขาอาจจะรอเข้าไปใกล้แล้วเขายิงนะครับ หรือไม่เขาก็เงยหน้ายิงไม่ได้ อันนี้ที่จริงต้องสโมกตอนเก็บของนะครับ แต่ว่า ผมรีบครับ ตายก็ไม่เป็นไรคิวเยอะแล้ว เนี่ยมีในบ้านมีก็ปาระเบิดเช็คเข้าไปก่อนครับ ให้เขาบีบให้เขามาฝั่งนี้ ก็ปาระเบิดดักอีกลูกครับ เผื่อเขาเข้ามา เผื่อเขาหลบระเบิดเขาได้วิ่งมาโดน เวลาเขาโดนระเบิดหูเขาจะวิ่งนะครับ แล้วเขาก็จะโลกๆนิดนึง เรียบร้อยครับ เหลือตัวเดียวเราจะวิ่งหาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า อาจจะเสี่ยงนิดนึง หรือว่าเรานอนรอจนเขาวิ่งมาก็ได้ครับ ตัวสุดท้ายละ ผมก็จะหานิดนึงนะครับ ถ้าไม่เจอผมก็จะนอนรอ เพราะไม่รู้เขาจะนอนรอเหมือนเราหรือเปล่าครับ เหมือนที่เราคิดนะครับ อ้าวไม่มีรถก็จะขับรถวนหานะครับ แต่ว่า ช่างมันแล้วกัน อาจจะอยู่บ้านด้านล่างนะครับ จากการเดา แต่ถ้ามีเขาก็คงโผล่หัวมายิงแล้วล่ะ จริงๆแล้วถ้า กดจับคู่อัตโนมัติมาก็ได้นะครับ ถ้าเล่นคนเดียว มันก็จะเล่นง่ายขึ้น แต่ว่ากลัวแบบว่า โดนเพื่อนแย่งคิว เจอแล้วครับ เราก็จะเย็นๆหน่อย เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม และฝากกดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ